กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม วันนี้เราจะ เราได้ไอหน้าคลิปเนี่ยเป็นแซนด์วิชเนาะคือแฟนผมทำตั้งแต่เช้าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นแซนด์วิชคือใส่ไข่ใส่ฮอทดอกใส่หมูหยองอะไรอย่างเงี้ยเครื่องแน่นแน่นอนเนาะรับรองว่า ของต้อมเนี่ยทำอะไรอ่ะเครื่องต้องแน่นเนาะเพราะว่าวันนี้จะไปมอบให้กับเด็ก เด็ก ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านต้อมอะเนาะเดี๋ยวจะไปมอบให้กับเด็กเนาะให้เด็กได้ ชิมดูเนาะว่าฝีมือของเราอ่ะมันเป็นยังไงเนาะก็ ไปดูในไลฟ์สดเนาะพ่อแม่พี่น้องคือมีการขายของเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือเราได้ยินเสียงเด็กทุกวันน่ะมันก้องอยู่ในหูเฮ้ยอย่างนี้ต้องอันนี้ต้องโดนเนาะ ก็เลยจัดมาพ่อแม่พี่น้องเนาะคือเนี่ยประมาณ40-50 ชิ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าเนาะวันนี้เราจะมอบของเล่นให้กับเด็กและแซนด์วิชแล้วก็มีนมด้วยพ่อแม่พี่น้องมีนม นมเปรี้ยวเนาะ ไม่ได้ถ่ายให้ได้รับชมนะเดี๋ยวตอนแจกเดี๋ยวก็อาจจะมี บรรยากาศในการ มอบให้กับเด็กเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เรามาลุ้นกล่องแรกกันกล่องแรกเป็นกล่องเล็กนะ ว่าข้างในจะเป็นของเล่นแบบไหน มันเป็นกล่องตักพ่อแม่พี่น้อง อย่างเช่นตักละ 400 500 อย่างเงี้ยเขาก็จะตักแล้วเราก็วัดดวงกันเอาอย่างเงี้ยว่าเราจะได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย จะมีที่ตักใหญ่ๆ โอ้ อันนี้เป็นปืนฉีดไอ้ปืนฟองสบู่อ่ะ ยิงไปก็จะเป็นฟองออกมา นี่ โอ้เด็กๆคงชอบ ก็น่าจะให้เลือกเอา โอ้โหพ่อแม่พี่น้อง คุ้มนะเนี่ย นี่รถไฟและกันดั้มด้วยเนาะ โอ้เด็กๆคงจะดีใจมากเลยอ่ะ อันนี้ซ้ำกัน ปืน โอ้ตรงนี้อาจจะน่ารักน่ารักนิดนึง แล้วก็นี่อะไร โอ้ยรถแข่งพ่อแม่พี่น้อง รับรองว่าเด็กชอบใจมากแน่นอนอุ้ยยังมีอีก อันนี้น่าจะเป็นของเด็กเด็กผู้หญิงนี่ของเล่นเด็กผู้หญิงอ่ะกล่องแรกไปแล้วนะเดี๋ยวดูเราดูกล่องที่สองกัน กล่องนี้ เป็น เล่นได้ ปืนฟองอากาศเนี่ยเล่นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายอะไรอย่างนี้เนาะ โอ้โห กล่องที่สองพ่อแม่พี่น้อง คือมันชุดใหญ่ไฟกระพริบหรือเปล่า อันนี้เป่า อ๋อเป่าเป็นฟองอันนี้ก็คือเดี๋ยวจะมอบให้แล้วก็ จะบอกกับคุณครูอีกทีเนาะ ว่าตรงนี้ต้องให้เด็กโตแล้วเนาะเพราะว่ามันเป่าก็มีฟองอะไรนี่แหละเนาะเพราะว่า เป็นบางครั้งเด็กไม่รู้อาจจะดื่มได้นะอันเนี้ย ของเล่นแบบเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปบอกเด็กอีกทีหนึ่งแล้วก็บอกคุณครูอีกทีเนาะก่อนที่จะให้เด็กเนาะ ตรงนี้ โอ้นาฬิกา โอ้ โฟมเข้าไปข้างใน ห่อก่อน เป็นดินสอสีพ่อแม่พี่น้อง มีครบ12สีเลยมั้ง มาแล้วอันนี้ โอ้ ของเด็กเนาะผู้หญิง เด็กผู้ชายอ่ะเอาคร่าวๆแล้วกันเนาะมีพวกดาบมีพวกของเล่นผู้หญิงผู้ชายอันนี้แล้วแต่คุณครูจะให้เลยนี่ปืนยิงอีกแล้ว ปืนยิงฟองอากาศ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยฟองอากาศอีกแล้วเนี่ยมีน้ำเนี่ยให้อ่ะแล้วก็เป่าเป็นฟองอากาศอ่ะ มาคนไว้เนาะกล่องนี้เป็นกล่องที่3เนาะ หวังว่าเด็กๆคงจะชอบใจ โอ้โหที่3กันดั้มมะเนี่ย ของเด็กเล่นของผู้หญิงเนาะ คือดีตรงที่ว่าคะมาแบบมีทั้งของผู้หญิงและผู้ชายเนาะ แต่ไอ้ตรงเนี้ยสุ่มเยอะเกินไปตักเยอะเกินไป ไอ้ตัวฉีดน้ำเนี่ย รถโอ้โห อันนี้โฟมไม่ใช่เนาะกันกระแทกอันนี้เอาไว้ตัก ของเล่นเล่นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายตักทรายเนาะ รถขนทราย ว้าวมีชุดอาบน้ำให้ด้วย เด็กผู้หญิงน่าจะชอบ ลูกบอล กล่องนี้รู้สึกว่าจะ ของเด็กผู้หญิงเนาะพ่อแม่พี่น้องก็โอเคอยู่เนาะค้าๆกันผู้หญิงผู้ชาย โอ้มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยเนี่ย หมุนติ้ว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  อ่ะโอเคกล่องที่3ถ้าน้องๆหนูๆรู้นี่อุ้ย ก็จะตื่นเต้นเนาะ ว่าตัวเองจะได้อะไรเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยนี่น่าจะเป็นรางวัลใหญ่ไข่ไดโนเสาร์พ่อแม่พี่น้อง ไข่ไดโนเสาร์ อู้ อันนี้เครื่องตักเล่นทรายเนาะ เกมเหมือนเดิมมาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนี้ลายดาบ ลูกบอลลูกโป่ง เนาะลูกใหญ่ๆเป่าลมไปเนาะ โอ้อันนี้ก็จะเป็น ที่เป่าลมเนาะอันนี้ต้องใช้ให้ผู้ใหญ่เป่าแล้วมั้งเนี่ยเป่าลมเสร็จปุ๊บ เป่าลมเสร็จปุ๊บแล้วก็ลูกโป่งหลายๆลูกก็จะบานออกเนาะ หุ่นยนต์นี่ของชอบผู้ชายเลยเนาะของเล่น มาแล้ว โอ้น้องๆหนูๆ ผู้หญิงเนี่ยเนาะเด็กผู้หญิง ใครได้ไปนี่โหน่าจะชอบมากนี่อย่าไปร้องไห้นะบอกไว้ก่อนนะน้าต้องบอกไว้ก่อนอย่าไปร้องไห้แย่งกันนะไอ้ตรงเนี้ยเนาะ อันนี้ sample ไว้ก่อน อันนี้อะไรเสื้อกันฝนหรือเปล่าน่าจะเป็นลูกโป่งอ๋อห่วงยาง ห่วงยาง ก็อันนี้ sample ให้ก่อนเนาะอย่าเป็นบางครั้งของเล่น มันเป็นบางครั้งชิ้นหนึ่งก็ชอบกันหลายคนอย่าแย่งกันเด้ออันนี้นี่คาถาเนาะ โอ้นี่ชุดใหญ่ รถไฟ ไอ้รถรางรถเนาะ ก็เล่นๆด้วยกัน นะ ของเล่นมีหลายชิ้นอ่ะโอเคส่วนมากปืนนี้จะเยอะมากเลยสุ่มเนาะเขาตักมาเนี่ยได้ปืน นี่เยอะมากเลย อ่ะโอเคมันก็เป็นบางชิ้นก็ไม่ได้โชว์เนาะพ่อแม่พี่น้อง เออ นาฬิกา ไปโอเคก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็เดี๋ยวเราก็จะวาร์ปไปที่ศูนย์เด็กเล็กเนาะแล้วก็ไปรับชมบรรยากาศน้องๆหนูๆไปดูความน่ารักเนาะไปดูความน่ารักของเด็กๆของละอ่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ฝั่งบ้านฝั่งตรงข้ามกับบ้านต้อมเนาะเด็กอะน่ารักหมดทุกคนเลยเนาะก็ถ้าใครสนใจก็ไม่มีสงวนลิขสิทธิ์นะผมบอกไว้ก่อนว่าไม่สงวนลิขสิทธิ์ใครอยากจะมาทำกับข้าวโชว์ฝีมือให้น้องๆหนูๆทานก็ยินดีนะครับผมศูนย์เด็กเล็กบ้านต๋อมดงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศ การมอบให้เด็กนะดูความน่ารักของเด็กน่ารักมากครับแต่ละคน
อาเซียนมีกี่ประเทศนะลูก ตามหน่อยตามหน่อย ย้ายมาข้างหน้าแล้วเอาลงมาอยู่ในท่ายืนตรงพี่เอิร์ธไหมเดี๋ยวเราเพลงชาติออกนะลูก น้อยให้มาต่อเข้าแถวเนาะ โค้งหัวลงเล็กน้อยพองามนะคะเอา กลับมาอยู่ที่เดิมลูกฝากพี่หมอมากหน่อยนะคะ นะคะ คิ้วตา จมูกปาก
เลย
เอาไหมมาจ้า กี่นิ้วลูกนี่ กี่นิ้วนี่
เดี๋ยวเอกสารนะว่าอันนี้นะ
นี่แน่เจ้าราชา ตัว มีตา ตัว ยายไปเลย ในใจนึกถึงพระพ่อ พระแม่ เด็กดีพระพุทธเจ้าคุ้มครอง
นู้นเดี๋ยวเราขอบคุณก่อนนะคะ
มาพร้อมหรือยังคะ
ขอบคุณยังไง เดี๋ยวก่อนเราร้องเพลงขอบคุณด้วยนะคะ
ตาต้ายืนขึ้น
ต้องเร็ว
นั่งเดี๋ยวไม่น่ารักอ่ะ
รอแป๊บหนึ่งเอามาเลยค่ะลูกพร้อมหรือยังค่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มีทั้งของเด็กผู้ชาย และมีทั้งของเด็กผู้หญิงด้วย อยากได้ไหมคะ อยากได้ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ วันนี้เป็นกิจกรรมแบ่งปันนะคะ ของลุงตั้มนะคะแล้วก็ครอบครัว
ดันมานี่มาอยู่กับคุกกี้ให้แล้วครับ
พร้อมหมดหรือยังคะหมดหรือยัง เด็กหมดหรือยังคะ หมดหรือยังคะมือมาหมดหรือยังคะ
ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีให้ของเด็กๆ
ทำยังไงคะ
ลูกพนมมือ
ร้องเพลงขอบคุณกัน
พนมมือไว้ที่
พร้อมไหมคะ หันหน้าไปทางนู้น
หนูพนมมือ
2 3 ขอขอบพระคุณยิ่ง ด้วยใจจริงที่การุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ ขอขอบคุณลุงตั้มและครอบครัวนะคะ ที่เอาขนมและก็ของเล่นนะคะเพื่อพัฒนาการของเด็กมาให้เด็กในวันนี้นะคะขอขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เด็กๆ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวหนูนั่งตามโต๊ะเลยนะคะแล้ว ขนมนะคะ
อะไรที่
คนละหนึ่งคนละหนึ่งชุดเนาะ
วันไหนมานั่งลูก นั่งรอตรงนี้
นั่งเลยลูกนั่งเลยนั่งเลย
อันนี้หลายคนแล้วค่ะ มาปิดไม่นั่งลูก
เอามือกอดอก เอามือกอดอกช่างตลกช่างตลกจริงจริง
อยู่กับคนดีกว่าเอาสิ
มีปูอัดด้วย
ป้ามา เป็น ร้านลูกบ้านอ่ะ หมดแล้วน้ำก่อนน้ำ
ขออีกรูปนะคะ 1 2 3 เจ้า เราจะทำไมต้องเก็บได้บ่ เด็กๆกินเลยลูก อร่อยไหม เนี่ย ดีดีลูก ตักเลยล้ำก่อเจ้า ล้ำก่อเจ้า หมดหรือยังหมดแล้วมาเอาของเล่นเลยลูก อันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวครูจะหาถุงพลาสติกใส่ให้ ดูทั้งหมดเหลี่ยมน้อยเดียว มันต้องเป็นของเรา
เป็นอ่ะ มันจะต้องเป็นของเราดิ
ก่อนที่เราจะเอาเราก็ต้องเข้าแถวก่อนนะ เข้าแถวก่อนนะคะ
ใครจะ ใส่ถุงสิลูกอ่ะเข้าแถวแล้ว
เข้าแถวเรียงมาเรียงลำ
นี่แหละ
ขอบคุณครับคุณคุณตัวขอบคุณครับขอบคุณครับคุณลุงตัว ครับอันนี้เยียบไปต่อแถว อันนี้เป็นผู้หญิงเอาไหนดีผู้หญิงเอานี่ก็เจ้า อันนี้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เป็นผู้หญิง <laughs> ต่อแถวก่อนครับ นิวเยียนิวเยียขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณลุงด้วยขอบคุณค่ะ อ่ะขอบคุณค่ะเอานี้ไหมคะ อ่ะขอบคุณคุณลุงตัว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใส่กระเป๋าเลยนะคะ ขอบคุณค่ะขยับมาใกล้ๆขอบคุณคุณลุงด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาไปใส่กระเป๋าเลยนะคะ ขอบคุณสวยๆขอบคุณค่ะหันหน้าไปทางนู้นหันหน้าไปทางขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่เข้ามา อันนี้ เอานี่ก็เจ้าเอาก็ค่ะเอาอันไหน เอาไหนดี เอานี่บอกเล่นซ้ายนี่บอก เอาไหน ฮะ เอาไหนดี ไม่เอาเอานี่ก็ได้อ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณลุง
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ให้แพรวาอ่ะมาขอบคุณค่ะสวยๆ ขยับมาครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ มาพี่ชิงชิง พี่ชิงเอานี้เนาะ ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับคุณลุงครับ เอิร์ธ
ครับ
ใครยังไม่ได้อ่ะมาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
มา ชื่อยัง
น้องอะไรอู้อันนี้คือปีตา ปีตามาเพ่ปีตามาขอบคุณครับกัน ปีตาวันนี้วันอย่างนี้ ใส่เสื้อสีเขียวนี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณลุงตั้มขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ไหนใส่กระเป๋าเดี๋ยว
ครับผมวันนี้ก็ มีกิจกรรมดีๆแล้วก็มีเรื่องราวดีๆเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะ ก็วันนี้มานั่งครับคุณครูครับผม ครับสวัสดีครับผม ก็มานั่งครับคุณครูครับอยากจะให้คุณครูเชิญชวนให้ กิจกรรมดีๆเนี่ยหรือว่าแพรอยากจะมาย่าหมูต้มเนี่ยเนาะ มาเยียะเหมือนต้อมเนี่ย สามารถเยียะได้ก่อ ติดต่อไหนพ่องเนาะ ครับ คือคุณครูเชิญชวนหน่อยครับ
เจ้า ตี้วันนี้มีกิจกรรมแบ่งปันนะเจ้าเนาะ หื้อกับเด็กๆน้องๆ
ครับ
ในศูนย์เด็กเล็กบ้านต๋อมดงของเฮานะเจ้าเนาะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เป๋นกิจกรรมตี้ดีมากเลยเจ้า ได้ฮับตึงของเล่นนะเจ้าเนาะ ซึ่งเป๋นเครื่องเล่นพัฒนาก๋านละอ่อน แล้วก็ได้อาหาร ซึ่งเป๋นอาหารว่างอย่างดีเลยเจ้า <laughs> อยู่ตั๊ดนี้นี่ ตังศูนย์ก็ยังบ่เกยจัดหื้อละอ่อนได้กิ๋นเลยเจ้า ซึ่งนี้เนี่ย ถ้าท่านไหนนะเจ้าเนาะ มี
ครับ
อยากจะมาร่วมนะเจ้าเนาะ ครับ กับกิจกรรมแบ่งปันจี้อี้นะเจ้าเนาะ
ครับ
ตังศูนย์ก็ขอยินดีน้อมฮับนะเจ้าเนาะ
ครับ
เจ้า ติดต่อมาตี้ศูนย์เด็กเล็กบ้านต๋อมดงเนี่ยเจ้าเนาะ ตั้งอยู่ ครับผม หมู่ตี้ 7 ตำบลบ้านต๋อม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยานะเจ้าเนาะเจ้า
ครับ ก็พูดถึงถ้าเกิดว่าถ้าใครจะร่วมกิจกรรมดีๆ หรือว่าอยากจะทำกิจกรรมดีๆ อย่างเงี้ยเนาะ ก็สามารถเข้ามาติดต่อที่ศูนย์เด็กเล็กบ้านต๋อมดงได้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะทำเมนูอาหาร หรือว่ามีตุ๊กตา มีของเล่นอะไรต่างๆ เนาะ สามารถก็มาแบ่งปันให้น้องๆ ได้เนาะ ก็โอเคครับผม ก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูมากนะครับ
ขอบคุณเจ้า เนาะ ขอบคุณ
ที่ให้ เจ้า มีกิจกรรมดีๆ นี้ แล้วก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเนาะ ก็ถ้าไม่มีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนี้ก็ไม่มีกิจกรรมดีๆ แบบนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องที่ให้การสนับสนุน แล้วก็ให้การสนับสนุนกันมาตลอดเนาะ พ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอบพระคุณมากครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ กับคุณครูนะครับผม ถ้ายังไงก็มาติดต่อกันได้นะครับ ศูนย์เด็กเล็ก ณ บ้านต๋อมดงนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show และคุณครูนะครับ เจ้า ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจ้า กราบสวัสดีครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ เจ้า
ครับ ขอบคุณครับคุณครู
เจ้า